สวัสดีเพื่อนสมาชิกและ ท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ คลิปนี้ยังอยู่กับอินเวอร์เตอร์นะครับ อินเวอร์เตอร์เพียวซายเวฟ สี่สิบแปด โวลต์ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ นะฮะ เป็นอินเวอร์เตอร์งาน DIY นะครับ เป็นงานสร้างเอง สำหรับคลิปนี้ก็จะทดสอบใช้งานจริง นะครับ โดยการ ใช้ run แอร์เคลื่อนที่นะฮะ คืนนี้ทั้งคืน นะครับ ตอนนี้ผมก็ไปประกอบวงจรไว้ ที่ตรงนี้นะฮะ ก็ ตอนนี้ผมต่อ ไฟที่ออกจากอินเวอร์เตอร์นะฮะ ก็คือปลั๊กนี้ นะฮะ เสียบปลั๊กนี้นะฮะ ปลั๊กเส้นนี้นะครับ ที่เสียบกับ ที่เสียบกับอินเวอร์เตอร์อยู่เนี่ย นะฮะ มันจะเดินเข้าไปในห้อง คือเป็นปลั๊กของแอร์เคลื่อนที่ นะครับ ก็คือปลั๊กตัวนี้ นะฮะ สายที่เดินมานะครับ ก็คือเส้นเส้นนี้ นะฮะ เดินไป เข้าที่อินเวอร์เตอร์นะฮะ ตอนนี้ผมลอง run แอร์อยู่ นะครับ แอร์กินไฟอยู่ที่ ราวๆห้าร้อยวัตต์นะฮะ ก็เดี๋ยวคืนนี้ จะใช้งานทั้งคืนเลยนะครับ ก็จะทดสอบตัวอินเวอร์เตอร์ว่า จะไหวไหมนะฮะ จนถึงพรุ่งนี้เช้า นะครับ ส่วน ไฟที่จ่ายมันก็เป็น switching เหมือนเดิมนะฮะ switching ตัวเดิม เพราะว่าระบบเนี้ยผมจะทำใช้งานจริง คือตัวเนี้ยจะใช้จริงๆกับแอร์ตัวนี้จริงๆ นะฮะ แต่ว่า switching อนาคต จะเป็นแบตเตอรี่ นะครับ แต่ตอนนี้จะทดสอบอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ก่อนว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านในการ run แอร์ทั้งคืนนะฮะ ตัวหม้อแปลงนะครับ ผมวางไว้บนซิงค์ระบายความร้อนอันใหญ่ นะครับ ก็ให้ความร้อนของหม้อแปลงเนี่ยมันระบายลงซิงค์ไปด้วย เพราะว่าหม้อแปลงตอนใช้งานมันค่อนข้างร้อนนะครับ แล้วก็มีพัดลมหนึ่งตัวเป่ามัน อ่า พัดลมก็ต่อไฟจากหม้อแปลง ไฟจากหม้อแปลงก็ ใช้จาก ตัวอินเวอร์เตอร์นี่แหละนะฮะ แล้วก็มีพัดลม ของอินเวอร์เตอร์หนึ่งตัวนะฮะ เพราะว่าเรา run ต่อเนื่อง ทั้งคืน ติดพัดลมให้มันหน่อยนึงนะฮะ พัดลมตัวนี้เป็นพัดลม ยี่สิบสี่ โวลต์นะฮะ แต่ไฟจากหม้อแปลงเนี่ย ประมาณ สิบห้า โวลต์นะฮะ จ่ายไปก็รอบก็หมุนไม่เต็มที่ แต่ว่า ก็พอ มีลมเป่าออกมาอยู่นะฮะ พอช่วยระบายความร้อนได้ระดับหนึ่ง นะครับ นะฮะ ตอนนี้แอร์ก็ run อยู่ประมาณ ห้าร้อย สิบเจ็ด วัตต์นะฮะ แสงสะท้อนมองเห็นว่านะฮะ นะตอนนี้รันแอร์ในห้องอยู่จริงๆนะครับแต่ว่า เดี๋ยวสักพักหนึ่งผมก็จะปิดเพราะว่าผมยังไม่ได้เข้านอนนะฮะเดี๋ยวจะเปิดตอนเข้านอนก็ประมาณสักสามทุ่ม เดี๋ยวเดี๋ยวแฟนกลับบ้านมาแฟนก็จะมาเปิดแอร์ประมาณสามทุ่มนะฮะสามทุ่มกว่าจนถึงแปดโมงเช้าของทุกวันนะฮะ เป็นแอร์เคลื่อนที่นะฮะ หกพัน บี ที ยู นะฮะก็กินไฟอยู่ประมาณนี้ห้าร้อยวัตต์ นะครับ ตอนนี้ผมจริงๆแล้วผมทดลอง run ไปประมาณสักสิบนาทีแล้ว ตอนนี้มัน กินไฟไปแล้วประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบแปดวัตต์นะฮะ ที่ค่า Energy มันก็ยังไม่มีปัญหาใดๆ นะฮะ ตัวซิงก์ก็อุ่นๆนะฮะ มีพัดลมเป่าด้วยก็สบายๆเลย นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็น stabilizer ที่ผมใช้งานอยู่ นะฮะ ตัวช่วยปรับแรงดัน นะครับเพราะว่าที่บ้านผมไฟค่อนข้างตกนะฮะในช่วงกลางคืนตอนคนใช้ไฟเยอะๆเนี่ย ไฟก็จะตกเหลือประมาณบางวันก็เหลือหนึ่งร้อยแปดสิบกว่าหนึ่งร้อยเก้าสิบ ผมใช้แอร์ แอร์มันไม่ค่อยเย็นนะฮะผมก็เลยเอา stabilizer มาช่วยดึงไฟ นะฮะจริงๆแล้วปลั๊กของแอร์ตัวเนี้ยจะต้องเสียบกับปลั๊ก stabilizer อันนี้จะเป็นปลั๊ก ที่มาจาก stabilizer นะฮะ ผมก็เสียบไปหน้าบ้านเนี่ยหน้าบ้านจะเป็นร้านขายของก็เป็นตู้เย็นนะฮะใช้ stabilizer ดึงไฟช่วยตู้เย็นกับแอร์ที่ผมใช้ในห้องนะฮะปกติ ปลั๊กของแอร์เนี่ยจะมาเสียบกับตัวนี้ นะฮะแต่ คืนนี้จะทดลองกับอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ นะครับ ก็พรุ่งนี้เดี๋ยวผม จะกลับมาอัปเดตคลิป อีกทีหนึ่งว่า อินเวอร์เตอร์ เพียวไซเวฟ งาน DIY ตัวนี้ จะอยู่ได้ถึงเช้าหรือเปล่านะฮะ ก็เดี๋ยว ค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่ง นะครับ แต่ตอนนี้ผมก็ เดี๋ยวผมจะเปิดต่อเนื่องไว้เลยแต่แอร์แล้วผมไม่จะเข้าไปปิด ส่วนอินเวอร์เตอร์ก็จะตอนนี้มันจะมืดแล้วนะฮะ ก็ประมาณตอนนี้ก็หกโมงหกโมงเย็นหกโมงกว่าแล้วก็คงไม่ปิดแล้วแหละเพราะว่ามันต้องเอาไฟ ไฟส่วนหนึ่งเนี่ยนอกจากจะไปจ่ายแอร์แล้วก็ต้องไปจ่ายไฟแสงสว่างในห้องด้วยนะฮะ นะครับเดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้มาเจอ กันอีกทีหนึ่งกับคลิปอีกตอนหนึ่ง นะครับ ก็ เดี๋ยวรู้นะฮะว่าจะอยู่หรือจะไปนะฮะสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ นะฮะตอนนี้ก็เป็นเวลาสามทุ่มสิบนาที นะครับพอดีแฟนผมเลิกงานมานะฮะก็เข้าห้องตอนนี้เปิดแอร์แล้วครับ เดี๋ยวผมจะเคลียร์ค่า Energy ให้เป็นศูนย์นะฮะ ผมต้องการจะดูด้วยว่าแอร์ผมเปิดแอร์หนึ่งคืนจะใช้ไฟสักกี่หน่วยนะฮะ เดี๋ยวเคลียร์เลย ตอนนี้แอร์กำลัง run อยู่ อ่ะ ตอนนี้ค่า Energy เป็นศูนย์แล้วนะฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ ถ้าอินเวอร์เตอร์ ไม่พังไปซะก่อนนะฮะ ก็เดี๋ยวจะรู้ว่า แอร์เคลื่อนที่ หนึ่งคืนเนี่ยจะใช้ ไฟสักกี่หน่วย นะครับ นะฮะ อันนี้ทดสอบกันจริงๆนะฮะ ใช้งานจริงๆนะฮะ ไหวไม่ไหว เดี๋ยวรู้กัน นะครับ ก็ ติดตามกันอีกทีหนึ่งพรุ่งนี้เช้า นะครับ อ่ะครับ ตอนนี้ก็ เวลาเจ็ดโมงเช้านะฮะ อินเวอร์เตอร์ก็ยัง อยู่รอดปลอดภัยนะครับ สำหรับการ run แอร์หนึ่งคืนนะฮะ ก็ถือว่าผ่านนะนะครับ วงจร ทำงานได้ดีไม่มีปัญหาใดๆ นะฮะ ถ้า run แอร์ผ่านเนี่ย อุปกรณ์อื่นๆก็ไม่มีปัญหาแล้วนะครับ เพราะว่า แอร์เนี่ยเป็น อุปกรณ์ที่กินไฟกระชากมากนะฮะ แต่ว่าเดี๋ยวต้องดู กันอีกทีหนึ่งในการใช้งานระยะยาวนะครับ นะฮะ ก็ หนึ่งคืน แอร์กินไฟไปสามหน่วย นะครับ แต่ว่ายัง ยังไม่ปิด เพราะว่า แฟนยังนอนอยู่นะฮะ ก็จะปิดประมาณแปดโมงหรือเก้าโมง นะครับ ว่าแฟน จะไปทำงานเก้าโมงก็จะปิดแอร์ประมาณนั้นนะฮะ แต่ตอนนี้แอร์มันตัด พอแอร์ตัดจะกินไฟอยู่ประมาณร้อยวัตต์นะฮะ ตัวพัดลมมัน อ่ะโอเคนะครับสำหรับ คลิปนี้นะฮะทดสอบรันแอร์เคลื่อนที่ หกพัน บี ที ยู หนึ่งคืน นะครับ ผ่านไปด้วยดีนะฮะ อาจจะ มีการทดสอบต่อไปก็คือทดสอบโหลด ที่สูงขึ้นไปนะฮะตอนนั้นทดสอบไว้ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย วัตต์ นะครับ ก็เดี๋ยวจะทดสอบที่โหลดที่กินวัตต์เยอะกว่านั้นไปอีกนะฮะ จะดูว่า จะจ่ายได้สักเท่าไหร่ นะฮะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ต้องขึ้นอยู่กับหม้อแปลงด้วยว่าหม้อแปลงจ่ายได้แค่ไหนนะครับ แต่ หนึ่งพันสี่ร้อย หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์เนี่ยจ่ายได้แน่นอนนะฮะ แต่สูงกว่านั้นผมก็ยัง ไม่ได้ลองเดี๋ยวจะทดสอบในโอกาสต่อไป นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ จบไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับ การทดสอบรันแอร์เคลื่อนที่ หกพัน บี ที ยู นะฮะ ไว้เจอกันคลิปหน้า นะครับ สวัสดีครับ